ฉันส่งให้แกไปเรียนฉันไม่ได้ส่งให้แกไปมีลูก แกจะไปไหนก็ไปไม่ต้องขึ้นมาเหยียบรถฉัน
แม่ใจเย็นๆนะแม่ฟังฉันก่อนนะ
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรแกทั้งนั้นไป
แม่
เพราะมันมีพี่แบบแกนี่ไงมันถึงเป็นแบบนี้
แม่ใจเย็นๆก่อนสิดูสิคนมองกันหมดแล้วเนี่ย
ใครจะมองก็ช่างหัวมันสิแกแหกตาดูสิว่าน้องแกมันสำคัญแค่ไหน
ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นขนาดนี้แล้วแม่อย่าว่าน้องเลยนะให้น้องกลับบ้านด้วยเถอะนะ
ไม่ เพราะมันมีพี่แบบแกให้ท้ายมันแบบนี้ไงมันถึงไม่คิด ไอ้เคนออกเลย
แม่ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่กลับก็ได้
แกจะพามันเข้ามาในบ้านทำไม พามันออกไปเลยนะ
แม่ แม่อย่าใจดำนักสิ นี่ลูกแม่นะอีกอย่างใหม่ๆก็แค่ท้องไม่ได้ไปฆ่าใครตายซะหน่อย ไหนบอกพี่มาสิ ว่าทำไมแกถึงได้ท้องกลับมาแบบนี้แล้วพ่อเด็กไปไหนทำไมถึงไม่มาด้วย
พี่ติง หนูโดนข่มขืน หนูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน
ฮะ ว่าไงนะโดนข่มขืน ใครเขาทำแกบอกพี่มานะ
มาแล้วค่ะ
สุขสันต์วันครบรอบ2 ปีนะคะ
โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีของขวัญจะให้เธอเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
จริงสิ แต่ว่ามันอยู่ที่บ้านเขาอ่ะ ไม่ต้องไปดูที่บ้านเขานะ
งั้นก็รีบไปเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว
เซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไม้นั่งรอเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เขามีของขวัญอีกอย่างหนึ่งจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
นี่ ยังมีอีกเหรอคะ
อืม
ทำไมไปไวจังคะ อาจารย์
เรามาสนุกกันดีกว่านะไม่
อาจารย์จะทำอะไรอะคะ เสือ เสือ
ไม่ต้องเรียกหาหรอกไอ้เสือน่ะ ไอ้เสือน่ะมันยกเธอให้ฉันแล้ว
อะไรนะคะ หมายความว่ายังไงอะเสือ
ก็หมายความว่า วันนี้ เธอต้องตกเป็นของฉันแลกกับการที่มันไม่ติดเอฟไง
อย่านะคะ
ไอ้พวกชั่ว ไอ้อาจารย์นั่นมันเป็นใครบอกแม่มาแม่จะมาจัดการมันเอง
นั่นน่ะสิ มันเป็นใคร ทำไมมันถึงกล้าทำกับน้องพี่แบบนี้
แม่ หนูขอโทษนะที่ทำให้แม่ผิดหวังอะ
โอ๊ย จะมาขอโทษฉันทำไมไอ้สันขวานนั่นต่างหากที่มันต้องมาขอโทษเราอะ
บอกพี่มามันเป็นใคร พี่จะไปจัดการมันเอง สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเสือครับ แล้ว
ติ่งลี่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ติ่งลี่
ฉันว่า ตรงนี้คนเยอะ เราไปหาที่เงียบๆคุยกันไหมคะ
ได้สิครับ
จัดการมัน
โอ๊ย โอ๊ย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 คุณโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยทำผมวันนี้ทำไมอ่ะผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ย
แกอยากรู้ไหม ว่าแกทำอะไร ก็แกล่อลวงน้องสาวฉันไปให้อาจารย์โรคจิตเพื่อแลกกับเกรดของแกไง
น้องสาว เป็นพี่สาวไม่ไม้เหรอครับ
ก็ใช่ไง แกรู้ไหมว่าน้องสาวฉันน่ะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมไม่ได้ตั้งใจคือไอ้อาจารย์นั่นแหละมัน บังคับผม
โถ่เว้ย อย่าให้ฉันเจอแกอีกนะ ว่าแกไปทำแบบนี้กับใครอีกไม่งั้นอ่ะฉันไม่เอาแกไว้แน่ เด็กๆกลับ อาจารย์ขา หนูงงโจทย์ข้อนี้อะค่ะอาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
เธอเป็นนักศึกษาใหม่เหรอ อาจารย์ไม่เห็นหน้ามาก่อนเลย
โถอาจารย์หนูก็เข้าเรียนกับอาจารย์ตลอดหนูเสียใจนะคะเนี่ยที่อาจารย์จับหนูไม่ได้
ไม่เป็นไรโจทย์ข้อไหนล่ะ
ข้อนี้อะค่ะ
โจทย์ข้อนี้เขาว่า
อาจารย์คะ ตรงเนี้ยเสียงมันดัง อาจารย์อธิบายไปหนูก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี รบกวนอาจารย์ไปอธิบายที่บ้านหนูได้ไหมคะ วันเนี้ยที่บ้านไม่มีใครอยู่พอดี เสียงน่าจะเงียบพอที่หนูจะเข้าใจ อีกอย่างหนูก็อยากได้เกรดดีๆเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
ได้สิ
อาจารย์ชอบแบบแนว โรเพไหมคะ
โลเพ แสดงบทบาทสมมุติเหรอ
ใช่ค่ะ หนูอยากได้แบบล่อลวงอาจารย์ทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ถ้านักศึกษาอยากได้อาจารย์ก็จะจัดให้
ปล่อยค่ะปล่อย ปล่อยค่ะ
มา
อาจารย์ปล่อยหนูเถอะนะคะอย่าทำอะไรหนูเลย
มานี่เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากได้เกรดดีๆมา
อาจารย์ อย่าทำอะไรหนูเลยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันไม่ทำให้เธอเจ็บหรอก
ออกมาได้แล้วล่ะค่ะ
ไม่
ใช่ ไม่น้องสาวฉันเอง
เธอหลอกฉันมาเหรอ ปิดกล้องนี้เลยนะ
ปิดให้โง่สิ งานเนี้ยแกไม่มีที่ยืนในสังคมแน่ไอ้ชั่ว
เธอจะทำอะไรกัน
ฉันก็จะเอาคลิปนี้ไปปล่อยให้คนทั้งโลกรู้ไงว่าแกมันเลวแค่ไหนแกรู้ไหมว่าน้องฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง
ผมขอโทษ อย่าเอาคลิปนี้ไปลงเลยนะครับ ผมมีลูกเมียต้องดูแลอีก
สาดสัวเลยขนาดมึงมีลูกมีครอบครัวแล้วมึงยังมาเฮ็ดกะโหลกกูจังซี่อีกมึงก็หนีว่าหนาเกิดว่าเป็นคนเลยเฮ้ย
แกเตรียมตัวรอรับผลกรรมของแกได้เลยออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
กูไม่ออก ถ้าจะให้กูออกไปพวกมึง ต้องลบคลิปนี้ก่อน
ถ้ามึงไม่ออก กูจะโทรเรียกตำรวจมาลากคอมึงออกไปเอง
โทรเลยลูก
ไปกันได้วะ
จับกุมแล้วนะคะกับอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งที่ได้ล่อลวงนักศึกษากว่า 10 คนไปทำมิดีมิร้ายแลกกับเกรดค่ะ
สมน้ำหน้ามัน มันจะได้ไม่ไปทำชั่วๆกับคนอื่นอีก
หนูขอโทษนะ ที่หนูเป็นแบบนี้อะแล้วก็ทำให้แม่ผิดหวัง
ไม่ แกไม่ได้เป็นคนทำแต่เป็นไอ้ชั่วสองคนนั่นต่างหากล่ะที่เป็นคนทำอ่ะ
ใช่ แม่ต่างหากอะที่ต้องขอโทษลูกที่แม่ดุลูกไปวันนั้นน่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่เกลียดหนูอ่ะ
โอ้ย ฉันเป็นพี่แก ส่วนเนี่ยเป็นแม่แก เราสองคนจะเกลียดแกไปทำไมเลิกคิดแบบนั้นได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะลูก ตอนนี้ก็พักการเรียนไปก่อน เอาไว้คลอดแล้วค่อยไปเรียนต่อก็ได้ลูก เดี๋ยวเด็กคนนี้แม่จะช่วยเลี้ยงให้เอง
ขอบคุณนะคะ